สวยมากค่ะ ยิ้มแบบนี้แหละโอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด เออมีน้ำขี้ตมก็ไม่หวั่นนะคะ ยาชินีสอนวิชานะคะพี่แตงโมค่ะ สวย ค่ะวันวิสาฝันใจกำลังชั่งใจว่าจะเดินไปต่อหรือพอสำนี้นะคะเพราะว่ามันมีหลุมข้างหน้านะคะอ่าก็หายใจเข้าลึกก็เดินต่อนะคะ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ไม่เป็นอุปสรรคนะคะสวย ดรัมเมเยอร์สีแดงก็พี่ฟ้านะคะ วิลาชินีใจย้อยนะคะ สวยมากเลย คนธงชาติที่นำโดยพี่ติ๊ก เดินมาเลยเอาลีเอาลีเอาลูกลีเอา เอามือแนบลำตัวนะคะลูกเอามือแนบลำตัวไว้นะคะ หันหน้ามาทางนี้ด้วย เดินน่ะหันหน้ามาแต่เดิน เดินไปอยู่แต่หันหน้ามานะคะ